สวัสดีเพื่อนทุกคนพี่ป้านาและมาสาวหน้ามนวันนี้พบกับรีวิวแท็บเล็ตถูกมากๆเลยนะครับเพียงแค่ สามพันเจ็ดร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะก็แล้วแต่ราคาเราจะตั้งละกันว่าเราจะได้จากจีนมาเท่าไหร่ก็ตั้งแม่งไปเท่านั้นแหละเออมาดูรูปทรงกันก่อนตัวนี้เจ้าชื่อเอ้ย <laughs> ชื่อว่า พี เจ็ดสิบ นะครับยี่ห้อ Teclast ผมอ่านทีไรก็ Teclast ทุกทีโอเคเรียกตามผมแล้วกันว่า Teclast นะครับเพราะผมชอบอ่าน Teclast นะงานประกอบคุณไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับงานประกอบของไม่ว่าจะแท็บราคาถูกหรือแพงตอนนี้ถ้าเป็นแบรนด์ที่นิยมในจีนหรือว่าแบรนด์ที่ผลิตมาแล้วนิยมต่างประเทศชอบใช้เนี่ยงานประกอบดีมากทุกรุ่นอยู่แล้วไม่ผมขี้เกียจจะมาพูดแล้วไงว่าเอ้ยงานประกอบมันจะนู่นนี่คือมันดีมากอยู่แล้วฮะงานประกอบแน่นหนานะครับหนาแน่นแน่นเหนียวกลมเกลียวกลมกลืนนะครับออกนอกทะเลไปเยอะเออทีนี้ก็มาดูความบางกันความบางมันก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด มิลนะครับประมาณนี้นะในสายตาที่ผมเห็นนะก็ประมาณนี้เลยนะครับแท็บเล็ตนี่ก็จะเป็นแบรนด์ของเขานะครับ สามจี ตัวนี้โทรได้ด้วยแล้วก็ สามจี ได้ด้วยนะครับไม่ธรรมดานะ สามพันเจ็ดร้อย ได้ Octa-Core ด้วยมีข้างล่างเป็นไมค์รับเสียงนะครับข้างหลังเป็นกล้องไม่มี แอล อี ดี แฟลชนะตัวนี้ด้านขวาเป็นปุ่มลดเสียงล็อกจอด้านหน้าเป็นดีไซน์ประมาณนี้เลยนะครับลายมือ เซ็นเซอร์แล้วก็หูฟังนี่ลำโพง ไม่มีอะไรมากไม่รู้จะพูดอะไรเออเอาเป็นว่ามาดูประสิทธิภาพเครื่องกันเลยดีกว่าหันมา เปิดแสง อ่า Teclast เนี่ยหน้าตาผมชอบของเขามากๆไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ต Windows หรือกึ่ง Android หรือเป็นแท็บเล็ต Android หน้าตาเขามันเป็นมี ยู ไอ แล้วก็มีไอคอนหน้าเดียวเลยครับซึ่งผมชอบมากๆแต่ว่าการใช้งานมันยังมีตุกๆตักๆอยู่บ้างนะครับเพราะว่า ยู ไอ เดิมของเขาเนี่ยผมว่าทำมาค่อนข้างไม่ไม่ดีเท่าไหร่แก้ง่ายๆมากคุณไปโหลด Nova Launcher นะครับ Nova ไปโหลดมาใช้รับรองเครื่องคุณจะเร็วแบบฟูฟ้าสปกด้ากันเลยทีเดียวนะครับไอ้ไม่ใช่ Nova ไม่ใช่ Nova สามนะอันนี้มันเกม โหลด Nova Launcher มาเครื่องคุณก็จะเร็วฟูฟ้าแล้วนะครับในในเรื่องของหน้า home นะแต่การใช้งานปกติ Google พวกอะไรนี้มันมันเร็วอยู่แล้วครับแต่พวกนี้มันก็มีกระตุกมั่งฮะอ่า Teclast เนี่ยเขาก็ออกอัปเดตมาให้นะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ออกอัปเดตมาให้นะเนี่ยมันก็จะมีกระตุกงึกๆบ้างครับแต่ว่าเล่นเกมลื่นนะใช้งานมันก็มีงึกๆบ้างครับแต่สำหรับเท่านี้ผมก็ว่าคุ้มแล้วแหละพอมันโหลดเสร็จมันก็ลื่นละโอเคก็ดูการ multitask แอปนะฮะดูการจัดการของแรมมันก็ใช้ได้นะแรมหนึ่งกิกผมว่ามันก็เล่นเท่าที่ทดลองทดสอบไปทดลองทดทดสอบเล่นมาครับทั้งเกมทั้งอะไรมันก็โอเคนะจัดการทรัพยากรจัดการดูการ multitask แอปนะครับขึ้นมาก็ปกติครับไม่งึกไม่งักก็เป็นว่าถ้าเกิดหน้าตาไม่ชอบหน้าตาเดิมแต่จริงๆผมชอบผมก็ทนมันกระตุกคือถ้าคือถ้าเกิดเราจริงจังมากนะฮะถึงขั้นไปเทียบกับ Snap แปดร้อยว่ามันต้องไม่กระตุกเลยแบบว่ามันต้องเลื่อนปื๊ดแบบปัดแล้วแม่งไปนู่นดาวอังคารดาวนะแม่ก็ให้ไปโหลด Nova Launcher แล้วปรับเป็นไวกว่าแสงฮะมันจะวิ่งเร็วมากนะฮะเอ้ยไวกว่าแสง ถ้าเกิดชอบหน้าตาเดิมๆ แล้วใช้แบบไม่อะไรมากครับ ก็เนี่ยฮะมันก็มันงึกงึกนิดเดียวมันเหมือนซัมซุงนะสมัยแต่ก่อนอะที่เป็นเอฟเฟกต์กระจกนั่นแหละ มันก็จะงึกนิดนิดหน่อยนะครับ อันนี้มันเป็นแค่เอฟเฟกต์การการกระตุกก็โหลดมาใช้ก็หายครับ หน้าตาของ Teclast นี่ Teclast นี่ผมชอบมากอ่าพวกการจัดการไฟล์พวกอะไรพวกเนี้ย ผมว่าเขาทำมาสวยอะ เห็นไหมฮะ แต่ว่าพวกเมนูกล้องหรือว่าอัลบั้มนี่มันก็เหมือนเดิมนะ ทีนี้มาในเรื่องของหน้าจอลืมพูดถึงหน้าจอ หน้าจอเป็นหน้าจอที่ดีในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้ถึงกับดีมากอะไรมากมายนะครับ ความคมชัด เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซลก็เฉยๆ ก็คมเท่ากับ เจ็ดร้อย พิกเซลไม่ได้คมไม่ได้เป็นหน้าจอที่โดดเด่นกว่า เจ็ดร้อย พิกเซลเจ้าอื่น เพราะว่าด้วยราคาที่ถูก แต่ว่าถามว่าเฮ้ยหน้าจอหน้าหน้าจอมันผ่านไหมผมให้ เจ็ด เต็ม สิบ แต่ถ้าเทียบราคานี้ผมให้ แปด เต็ม สิบ นะครับ ประมาณ คือ Torque เจ็ด เอ็กซ์ Octa-Core ตัวนั้นจะเป็นความละเอียด หนึ่งพัน คูณ หกร้อย ก็จริง แต่ตัวนี้ความละเอียดเยอะกว่า แต่เท่าที่ผมดูมันความคือเม็ดพิกเซลอะไรมันสีจอมันเท่ากันเลยนะครับไม่อย่างอย่างที่บอกฮะเราจะดูเราจะดูแค่ตัวเลขเม็ดพิกเซลไม่ได้ไอตัว Torque เจ็ด เอ็กซ์ อ่ะถ้าใครสงสัยไปดูรีวิวเลยนะ ผมบอกผมบอกไว้ว่าเอ้ยมันเป็นพันพันคูณหกร้อยก็จริง แต่ Torque เจ็ด เอ็กซ์ เนี่ยหน้าจอเขาคมกว่าพันคูณหกร้อย ปกติ นั่นคือหน้าจอเขามีคุณภาพสูงฮะในขณะเดียวกันที่หน้าจอ Teclast ตัวนี้เป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ก็จริง แต่ความละเอียดไม่เสือกเท่ากันเลยเว้ย คือไม่ใช่ว่าตัวนี้ไม่ดี แต่หน้าจอของตัวอ่า X Talk เจ็ด เอ็กซ์ มันดีฮะ ด้วยความที่มันเป็น ที เอฟ ที ชนิดที่พัฒนามาสูงด้วย ทำให้การมองเนี่ยมันคมชัดมากกว่าจอปกติจอ เอช ดี ที่ใช้แบบ ไอ พี panel แบบ ไอ พี เอส นะครับ ก็ไม่รู้ผมมั่วเออ นั่นแหละ ความคมเนี่ยผมให้เท่ากัน แต่ว่าสีสันเนี่ยมันก็พอๆกันนะจอมันพอๆกันฮะ เอาเป็นว่าจอมันผ่านอยู่แล้วครับ แท็บเล็ตระดับนี้แล้วเป็นแบรนด์แบบนี้ด้วยผ่านแน่แน่ๆครับ แต่คือผมผ่านไม่ผ่านนะมาดูคลิปกันนะครับ เดี๋ยวเราจะ test ลำโพงกันด้วยนะฮะ ก็ดูภาพไป นะฮะเซ็นเซอร์การเอียงเครื่องก็ดีมากครับดีมากนะครับ สีสันดีมาก แต่ความละเอียดมันไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่ฮะ แต่พอเราเรามาดูหนังปุ๊บเนี่ย สุดยอด คือผมว่ามันทำได้เกินตัวดูลำโพง อันนี้เปิดสุด
I look around. You know what I see? Losers. I mean, like, folks who have lost stuff.
Why would you risk your life for this?
Because right now, life's giving us a chance to do what? Something good, something bad, a bit of both.
เป็นไฟล์หนังที่ดีมากลื่นมาก ไฟล์หนังนะไม่ใช่จอไม่ใช่เครื่อง ไฟล์หนังดีมากครับ ลำโพงก็ใช้ได้เลยนะ ไม่กากนะ ไม่ใช้ได้ใช้ได้ ดูเอียงเครื่อง เห็นไหม เอียงเครื่องให้ดู น่ะก็โอเคนะ เฮ้ยไม่ขี้เหร่เลยดีดีดีมากฮะดีมาก เอาเป็นว่าเรื่องลำโพงเรื่องจอเนี่ยผ่านครับราคานี้ผมให้ผ่านนะ ไม่กากด้วย คือปกติถ้าลำโพงเลนเนี่ยกากผมก็บอกกากไปเลยนะแต่อันนี้ไม่กากฮะโอเคอยู่แต่จะให้ไปมันเสียงเบสมีโอ้มันมันไม่ได้ฮะราคานี้มันต้องตัดมั่งครับคือถ้าดีขนาดนั้นมันก็ไอผง iPad ก็คงไม่ต้องขายกันมาดูในเรื่องของกล้องถ่ายรูปกล้องเนี่ย ค่อนข้างประทับใจกับราคานี้อยู่คือมันก็ไม่ได้ดีมากฮะดูมันอาจจะฟุ้งๆนะแต่ว่าข้อดีของมันก็คือเก็บเก็บรายละเอียดเก็บ แสงได้ดีในตอนที่มีแสงน้อยหน่อยคือมันไม่ได้ดีมากนะแต่ว่าถามว่าถ้าเกิดเอาไปใช้ในการวิดีโอคอลคุยกับแฟนคุยกับกิ๊กได้อยู่นะครับอืม กล้องหลังก็เป็นเกณฑ์ปกติฮะมันเป็น fix focus นะครับก็คือไม่สามารถที่จะ auto focus ได้คือต้องตามใจแม่งอย่างเดียวให้มันล็อกเอาล่ะเดี๋ยวรูปถ่ายในในท้ายรีวิวกัน ซึ่งบอกได้เลยว่าทีนี้ในเรื่องของจุดเด่นจริงๆก็คือเจ้าตัวนี้เป็นราคาที่ถูกมากนั่นก็คือ สามพันเจ็ดร้อย กว่าบาทแต่ว่าได้ CPU Octa-Core แถมใส่ซิมได้อีกนะครับเดี๋ยวเปิดช่องใส่ซิมให้ดู หนึ่งซิมแล้วก็ช่องใส่ micro เอส ดี card นะครับอันนี้เป็นไมโครใส่ได้ micro SIM นะ แล้วก็อินเทอร์เน็ตเนี่ยแนะนำนะฮะถ้าจะใช้เลยนะครับหนึ่งนะฮะ iMobile สาม จี เอ็กซ์ เนี่ยใช้ได้ดีแล้วก็ เอ ไอ เอส แล้วก็ ดี แท็ก ใช้ได้ดีครับแต่ใช้ True ไม่ได้ครับเพราะว่าเครื่องนี้รองรับแค่ สองพันหนึ่ง เท่านั้นและตอนนี้ เอ ไอ เอส กับ ดี แท็ก เนี่ยมาแรงเรื่อง สองพันหนึ่ง ฮะยิ่งเป็น เอ ไอ เอส เนี่ย สองพันหนึ่ง โอ้แรงมากแล้วก็กว้างไกลนะครับระบือไกลไพศาลก็แนะนำให้ใช้พวก เอ ไอ เอส ตัวนี้โทรได้นะครับโทรได้ทดสอบแล้วนะครับก่อนส่งทุกเครื่องเราจะทดสอบว่าโทรได้ไหมนะครับสรุปแล้วโทรได้ได้ยินเสียงชัดเจนแจ่มแจ้งแต่ว่าเสียงเอาจากลำโพงหูมันก็ไม่ได้เพราะหรือว่าเสียงนุ่มฟังแล้วไพเราะเหมือนเสียงของบรูโนมาร์สเท่าไหร่นะครับมันก็ออกเสียงแหลมๆมั่งตามคุณภาพลำโพงฮะแต่ว่ามันไม่ได้แสบหูมากนะฮะเอาเป็นว่ามันก็ดีในระดับหนึ่งนะครับทีนี้มาดูของการเล่นเว็บไซต์กันนะครับอันนี้ก็คือเว็บของพี่สาวเรา นี่ฮะ นี่ครับเล่นเว็บ เล่นเว็บคงไม่ต้องห่วงแล้วมั้งเออผ่านไปเลยดีกว่ามันก็สบายอยู่แล้วครับทีนี้มาดูในเรื่องของพื้นที่การจัดเก็บข้อมูลเนี่ยฮะพื้นที่การจัดเก็บมีให้มาแปดกิกนะครับแล้วก็พื้นที่ทั้งหมดเลยเนี่ยเหลือใช้นะ ห้าจุดแปดห้า กิกะไบต์นะครับให้ลงแอปลงเอิบกันไป ที่ผมลงก็มีเกมใหญ่ๆสองเกมแล้วก็แอปบะปลายนะครับไม่มีแอปอะไรมากมายนะไม่มีเลยผมลงแค่เกมพื้นที่ก็ค่อนข้างน้อยก็ต้องจัดการกันดีๆครับด้วยด้วยด้วยราคา อ่า ทีนี้มันเทสในเรื่องของ จี พี เอส กันดีกว่า จี พี เอส ครับ สุดยอดมากฮะ เอาแค่นี้พอครับ ดีมากครับ คือคือนี่คือเทียบกับราคาเลยนะเว้ย ดีมากๆครับ อันนี้ไม่มี อ่า ไม่มีเข็มทิศนะครับ ทีนี้มาดูที่ จี พี เอส ครับ อันนี้ไม่มี ไม่มีเข็มทิศนะครับ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ มันก็ขึ้นมาในจอ จับตำแหน่ง โอเคเลยครับ เจ๋งครับ คือราคานี้ จี พี เอส ดีมากครับ ถ้าใช้ล็อกอง login นะครับ เจ๊ผ่านไปมา test เกมกันเลยดีกว่านะครับ ด้วยการที่เป็นอ่า ซี พี ยู
It's twenty past three.
อ้าว จี พี เอส ขึ้นมาออกครับ ด้วยความที่เป็น เอ็ม ที เค การจัดการพลังงานความร้อนนั่นจะดีมาก และเป็นตัวนี้นี่การ compare การ support เกมเนี่ยค่อนข้างจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะเออเพราะว่ามันเป็น ซี พี ยู ที่ gen ที่ออกของแท็บมาแล้วออกมาได้ระดับออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วครับ ประมาณสักหลายเดือนแล้ว ทีนี้การ compare กับแอปมันก็จะมากขึ้นละพวกมา test ในเรื่องของเกม Nova สาม กัน คือเกมหนักๆอ่ะมันเล่นได้ฮะ มันเล่นได้แทบคือทุกเกมแหละ แต่ว่าทีนี้เรื่องของพื้นที่เนี่ยเนี่ยอย่างที่ผมลงไปสองเกมพื้นที่มันเต็มละ นี่คือจุดพิจารณาอย่างหนึ่งครับ กับราคาเท่านี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดซื้อไปเล่นแบบเกมเล็กๆ อะไรเล่นโซเชียลมีเดียนู่นนี่นั่นครับ เช็คงานเช็คอะไรเงี้ยสำหรับซื้อไปให้คุณหนงคุณหนูลูกหลานสบายมาก เปิดโดย YouTube YouTube เล่น ดีครับ เล่นเกมใหญ่ๆสักเกมหนึ่งแล้วก็เกมเล็กๆสัก สี่ห้าเกม แต่ถ้าเกมใหญ่สองเกมอย่างที่เห็นครับเต็ม มันไม่ต้องบอกนะมันลื่นอ่ะ ปล่อยพลังขึ้นเต่า โดด ไปข้ามครับ go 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 ลุยแม่งเลย ยิงแม่งเลยสาดนี่ไงเฮ้ยตายตายตายเรียบร้อยครับเอาเป็นว่าลื่นฮะเพราะผมทดลองเล่นมาก่อนที่จะรีวิวแล้วเชื่อผมครับอย่าหลงไปเชื่อใครฉันนี่อ่าไม่ใช่ฮะหลายคนถามว่าเอ้ยพี่ผมจะไว้ใจพี่ได้หรือเปล่าร้านพี่ถ้าไม่ไว้ใจที่จะซื้อกับเราก็ผ่านไปเลยฮะถามอย่างนี้มันรู้สึกเจ็บใจและแทงใจเจ็บจี๊ดเข้าไปในหัวอกคนขายว่าเราไม่จริงใจพูดเล่นนะเชื่อถือได้สิเออ ลำโพงก็ใช้ได้ฮะหน้าจอก็ดีเล่นเกมก็ลื่นสเปคก็แรงขาดอย่างเดียวพื้นที่น้อยไปนิดนึง แต่ปกติแล้วมันก็สเปคอย่างเงี้ยแหละครับพื้นที่ที่ให้มาแต่มันเจ๋งตรงที่หน้าจอเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ไงกับสเปคขนาดเนี้ยแล้ว CPU ก็แรงมากด้วยโทรได้อีก โทรได้แถม สามจี ได้อีก มันลื่นอยู่แล้วฮะหน้าจอมันไม่ได้ละเอียดมาก นั่ง เตรียมสอยหน้ามัน ยิงหน้ามัน ลุย go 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 แล้ว คนบ้าอะไรเดินอยู่ดีๆมายิง ลื่นฮะ ไปดูเอฟเฟกต์การกระโดดหน้าต่างอีกทีนึงก็น่าจะรู้แล้วฮะว่า ว่าด่านต่อไปมันจะลื่นแค่ไหน เพราะปกติจากประสบการณ์ แล้วเราก็ ถ้าโดดหน้าต่างแล้วลงไปเนี่ยมันลื่นก็ส่วนมากด่านที่เล่นจะลื่นเลยครับ Combat นะ Modern Combat เนี่ยฮะหน้าต่างเนี่ยครับ จริงมันมันผ่านอยู่แล้วเพราะ หน้าจอไม่ได้ละเอียดมากครับ ซื้อไปเล่นเกมหนักๆสบาย เอายิงกันไม่ถูกอยู่นั่นแหละ ต้องตั้งสติก่อนยิงครับ
This is Monarch. Advance to extraction point B. Over.
เฮ้ยรอกูด้วย นี่ผมเล่นกับเบลิเฟอร์ฮะวิ่งเร็วมากยิงแป๊บๆตาย ไปไปไปกูนำเอง ถ้าเป็นสไตล์เบลิเฟอร์ก็ไอสัตว์ไอสัตว์ตามกูมา น่ะ ใส่ชุดสลู เอาเฮ้ยยิงผิดครับนึกว่าทีม ยิงให้มันคาเรือนี่แหละ บ้าหรือเปล่ามายืนยิงประจันหน้าแล้วจะสู้เราได้ยังไง อะไร อะไร อะไรเอ้ยยิงไม่โดนฮะ อะไร มันผ่านหน้ากล้องเล่นยากเนาะ เอาเป็นว่าสบายแล้วกันครับ AnTuTu ก็ประมาณได้เลยนะครับประมาณ สามหมื่น คะแนน จะเห็นว่าการจัดการแอปหรือระบบ multitask เนี่ยทำได้ดีหมดแล้วคือ สี่จุดสี่ เนี่ยแรมหนึ่งกิกมันมันมันดีมันดีเลยนะฮะมันไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่พอเพราะว่าอ่ามันไม่ไม่ได้มีฟีเจอร์อะไรเลยพวกนี้มันมามันก็ด้านๆเลยนะครับแรมก็เหลือประมาณห้าร้อยเมกนะฮะสบายๆไม่ได้ไปใช้ฟีเจอร์สลับหน้าต่างมี สามสี่ หน้าต่างวาดรูปโอ้โหอันนั้น ขนาดโน้ตสี่ผมยังเหลือไม่กี่ร้อยเมกเองครับ มีแรมตั้งสามกิก อันนี้คือมีกิกเดียว แต่ก็เหลือให้จัดการเยอะเหมือนกัน มาแล้ว สามหมื่น นะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบสาม คะแนน ซึ่งคะแนนเนี่ยบอกได้เลยว่าใครที่ดูการทดสอบบ่อยๆกับ MediaTek Octa-Core ตัวนี้นะครับ ที่เป็น gen เดียวกับ หกห้าเก้าสอง นะ น่าจะเป็น gen เดียวกัน แต่ว่าทีนี้พัฒนามาใส่แท็บคือดูง่ายๆจำง่ายๆ คือไม่ต้องทฤษฎีมาก คือจำเอาง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเป็น ซี พี ยู MediaTek หกห้า ถ้าเป็นขึ้นต้นด้วย หกห้า ขึ้นเป็นเอาหกดีกว่า หก นี่ก็คือไม่เกินจอ หก นิ้ว ถ้าเป็น แปด นี่คือคือเป็นแท็บเล็ตไปเลยนะครับ หกห้าเก้าสอง ใส่มือถือ แปดห้าเก้าสอง เอ้ย แปดสามเก้าสอง ตัวเนี้ยใส่แท็บจำง่ายๆ คือจำแค่ตัวเลขข้างหน้า มันจะเป็น gen เดียวกัน มันจะเป็นความแรงระดับเดียวกันฮะ อันนี้คือคร่าวๆนะ เอาคร่าวๆนะครับ เอาล่ะ มาสรุปเลยนะครับ สรุปว่าคุ้มกับราคามาก โทรได้มี สามจี อีกนะครับ อืม แล้วก็รับ Wi-Fi ดีมากดูฮะ ดีมากๆ เครื่องสเปคโหดมากนะครับ คือเทียบกับราคานี้มันมันมันคุ้มเกินคุ้มแล้วครับ ลำโพงก็โอเคใช้ได้ กล้องก็กากๆตามราคา เออ มันก็ไม่ได้ห่วยอะไร คือถ้าห่วยก็จะบอกห่วยไปเลยนะครับ ซื้อไปเล่นเองหรือไปดูหุ้นไปซื้อไปดู YouTube ซื้อไปเล่นโซเชียลไปเล่นเกมนะครับ เล่นได้หมดครับตัวนี้ แต่ว่าพื้นที่อย่างที่บอกฮะ ถ้าเกิดโหลดเกมใหญ่ๆ มันก็ได้แค่ สองสาม เกมแค่นั้นครับ แต่ถ้าเล่นเกมเล็กๆบ้าง นู่นนี่นั่นนะครับ ให้ลูกให้หลาน ให้หลนให้เหลนเล่นสบงสบายกันไปเลยทีเดียวนะ จุดๆนี้ save เงินในกระเป๋าคุณไปได้เยอะ ทำให้การออมของคุณนั้นมีดอกเบี้ยมากขึ้น อ่ะ มั่วไปแล้ว อืม เอาเป็นว่าคุ้มมากๆแล้วกันนะฮะสำหรับจุดพิจารณาของตัวนี้ก็คงจะเป็นในเรื่องของการรองรับ สามจี ซึ่งจะมีแค่ สองพันหนึ่ง อย่างเดียว ก็อย่างว่าตามราคาครับ มันจะให้มัน perfect ที่สุดมันก็คงไม่ใช่ ใส่อารมณ์แม่งเลย เออ ก็ประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของหน้าจอเนี่ย มันก็เฉยๆนะครับ ก็สวยเฉยๆอะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมาย คือตามราคาครับ ราคานี้ก็ถือว่าดีเอาอยู่มากแล้วนะครับ อืม คือจริงๆผมไปเทียบกับราคาจอแพงนั่นแหละ ผมเลยว่ามันนี่ แต่จริงๆมันดีมากนะ จากที่ดูวิดีโอไปเมื่อกี้นะครับ จากการที่ดูการเล่นเกมเนี่ยมันดีมาก แล้วก็จุดพิจารณาคือ ยู ไอ มันแหลกๆอ่ะ เออ แล้วบางทีเข้าอย่างเงี้ยแหลกๆ แต่คือมันไม่ใช่ปัญหาอะไรมากเข้าใจป่ะ แต่คือเล่นแอปอะไรทั่วไปมันก็ใช้ได้ครับ เกมมันก็ลื่น แต่ว่าพวกพวกเนี้ย เฮ้ย แต่ว่าเนี่ยมันมีอัปเดตมาให้นะ ผมก็ไม่ได้อัปเดตนะครับ เกี่ยวกับแท็บเล็ต เอาเฮ้ย ผิด มันมีออกอัปเดตมาครับ ไม่ใช่ว่าออกมาแล้วปล่อยลอยแพมันก็มีอัปเดตมาแก้ไขนะครับ ก็มีอัปเดตมาให้นะครับ ซื้อมาเอามา test ก็มีอัปเดตมาให้เลยนะครับ แต่ว่าตัวที่ test นี่ยังไม่ได้อัปเดตกลัวมันจะ เพราะเราใช้สิทธิ์ super user อยู่ เอามาว่ามันคุ้มมากๆแล้วกันนะครับ กับแท็บราคาขนาดนี้นะฮะ หน้าจออะไรทำมาดีครับ งานประกอบดีมากดูขอบเครื่องครับสี่มุมปกติแล้วเนี่ยขอบเครื่องนี่มันเป็นขอบอย่างเงี้ยฮะมันจะมีบิดเบี้ยวมากนะครับไม่ต้องแบรนด์จีนหรอกครับทุกทุกแบรนด์ครับแต่อันนี้แบบเนียบมากครับนี่ครับก็การประกันก็ตามเซ็นเซอร์ก็ถือว่าเป็นแคปถือว่าเป็นแท็บคุ้มมากๆฮะมันอาจจะไม่ติดเร็วติดนิ้วก็ไปเปลี่ยนเป็น launcher เอา launcher เอาเองนะครับมีงึกๆนิดหน่อยเอาล่ะยังไงฝากเจ้า Teclast นะครับก็เรียกอย่างเงี้ย พี เจ็ดสิบ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจวันนี้มีวางขายแล้วช่วยสนับสนุนเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการเขียนข่าวมือถือเพราะเราก็ไม่ได้สปอนเซอร์จากใครทั้งนั้นนะฮะเราเขียนตามอารมณ์และความรู้สึกของแก๊งบอยแบนด์ของไทยเอาล่ะวันนี้ไปแล้วเพราะหิวข้าวซะเหลือเกินสวัสดีจ้ะ
Move like a freak, Mister Saxo Beat.